ต่อมานะครับคลิปนี้จะเป็นการสรุปเรื่องตามที่เขียนอยู่ด้านบนนะครับ จะมีสามสูตร จะมีสูตรเดียวนะครับที่เป็นของบทนี้อีกสองสูตรเป็นสูตรที่สูตรเสริมนะครับ F เท่ากับ L I B sin theta นะครับ สูตรเสริมคือ F เท่ากับ M A และ V เท่ากับ I R เมื่อ F คือจุดจุดจุดมีหน่วยเป็นนิวตัน L คือจุดจุดจุดมีหน่วยเป็นแอมแปร์ผมจะเลยเลยแล้วกัน แรง F คือแรง L คือกระแสไฟฟ้าเดี๋ยวสิ L คือความยาวลวด ความยาวลวด หน่วยเป็นเมตร B คือความเข้มสนามแม่เหล็กนะครับ หน่วยเป็นเทสลา I คือกระแสไฟฟ้า หน่วยเป็น แอมแอร์ เซตาคือมุมเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มข้อหนึ่งกันเลย ดูสิ่งที่โจทย์ให้ เขียนสูตรให้ถูก และใส่ตัวแปรให้ถูกนะครับ ข้อนี้จะหาขนาดและทิศทางของแรง มี L มี I มี B หาแรง R F เท่ากับ L I B sin เซตา F เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ สี่สิบ เซนแปลงเป็นเมตร สิบ แอมแปร์ ศูนย์จุดหนึ่ง เทสลาตกกระทบในทิศพุ่งแนวดิ่ง เซตาจะเท่ากับ เก้าสิบ องศานะครับ คือหนึ่ง F เราจะได้คือ ศูนย์จุดสี่ นิวตัน ทีนี้มาดูสิ่งโจทย์ให้ลวดวางในแนวเหนือใต้จะเป็นแบบนี้ กระแสผ่านจากทิศใต้ไปยังทิศเหนือชืบสนามแม่เหล็กตกกระทบในทิศพุ่งลง จะเป็นแบบนี้ จงหาทิศทางของแรงอือฮึผมจะให้หาทิศทางกันเองนะครับ จะไม่บอก มาข้อสองกันเลยข้อสองเนี่ยผมให้ทำเองเพราะว่าความเข้าใจนะครับทำนิดเดียวก็ได้คำตอบแล้วไม่ยากมาข้อสามกัน ให้ความยาวลวด มีกระแส มีมุมด้วยองมีสนามแม่เหล็กตอนนี้มี L I เซตาแล้วก็ B หาแรง ใช้สูตร F เท่ากับ แอล ไอ บี ไซน์ เซตานะครับ เพราะว่ามันหาแรง ไอ้เรื่องนี้มีแค่สูตรเดียวนะครับ คือ F เท่ากับ แอล ไอ บี มีแค่อันนี้แหละ เราก็แทนตัวแปรเข้าไป ตัวแรกคือ ศูนย์จุดสอง แปลงหน่วยมาแล้ว แล้วก็ I คือ ยี่สิบ สนามแม่เหล็กสองคือสี่กำลังลบสาม มุมไซน์สามสิบคือหนึ่งส่วนสอง สองตัดสองตรงนี้ได้นะครับ ไม่ก็เอาไปตัดไอ้ตัวนี้ ตอนนี้เราเหลือเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ยี่สิบ คูณสอง แล้วก็คูณ สิบ กำลังลบสาม โอเค จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ยี่สิบ ได้เป็น สอง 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 สี่ นะครับ <laughs> ทีนี้ก็แปลง แปลงให้อยู่ในหน่วยทศนิยม จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นิวตัน กอควายนะครับ อ่า เผื่องงคือ ดูสิ่งที่โจทย์ให้ ใช้สมการให้ถูก แต่ตัวแปรให้ถูก คิดเลขให้ถูก แล้วก็ได้คำตอบ โอเคนะครับ อ่ะ ข้อสี่นี่ ผมจะให้ทำเองนะครับ ข้อห้า รู้ตัวนำ ความต้านทานน้อยมาก ต่อกับวงจรความต้านทานสี่โอห์ม อยู่ในสนามแม่เหล็ก ศูนย์จุดหนึ่ง เทสลา ตั้งฉากนะครับ ตั้งฉาก เซตาเท่ากับ เก้าสิบ องศา จงหาขนาดและทิศทางของแรง หาแรงอีกแล้วนะครับข้อนี้ ใช้สูตร F เท่ากับ แอล ไอ บี ไซน์ เซตา เมื่อเซตาเราคือ เก้าสิบ ไซน์เราจะคือ หนึ่ง อ๋อ F เท่ากับ L L rho ความยาวลวดอยู่ตรงนี้ ห้า เซนติเมตรนะครับ อย่าลืมแปลงหน่วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า กระแสเราไม่รู้ เราจะหา หากระแสได้จาก V เท่ากับ ไอ อาร์ เรารู้ R นะครับ รู้ I ด้วยอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือ I นะครับ ทีนี้ก็ใส่ตัวแปร อุ้ยไม่ใช่สิ ตรงนี้คือตัว V ขอโทษขออภัยครับ เราแทนตัวแปรเลย V เท่ากับ สิบสอง I หา R คือ สี่ ย้าย สี่ ไปหาร เราจะได้กระแสคือ สาม แอมแปร์ ทีนี้ก็แทนสามกลับเข้าไป รู้สนามแม่เหล็ก ทีนี้คิดเลขจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นิวตันนะครับ R ทีนี้หาทิศ พัฒนาวัฒน์คือทาเทสลา สนามจะเคลื่อนที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบพุ่งเข้า ต้องใช้กดมือขวานะครับ กดมือขวา กระแสเราคือพุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าใช้กดมือขวาคือต้องคว่ำมือ มันจะไปทางนี้ แรงเราอยู่ทางนี้ คือทิศทางขวานะครับ ตรงกับข้อนี้ โอเคนะครับ อือหือ ไปข้อต่อไป ข้อนี้ผมจะให้ทำกันเองนะครับ เลียนแบบข้อด้านบน โอเคมาข้อนี้กัน เรารู้อะไรบ้าง รู้มวล อ่า รู้แบตเตอรี่ ความต้านทาน แล้วก็อยู่ในสนามแม่เหล็ก เรารู้มวล ศักย์ไฟฟ้า ความต้านทาน แล้วก็สนามแม่เหล็ก กอไก่หาแรง F เท่ากับ L I B ไซน์เทตา ส่วนนี้ตลอดเลยนะครับ เรารู้ความยาวลวดไหม รู้อยู่ตรงนี้ แปลงหน่วยด้วย กระแสเราคือยังไม่รู้ หากระแสจาก V เท่ากับ I R V เราคือตรงนี้ หน่วยเป็นโวลต์นะครับ หา I R เราคือสองโอห์ม ย้ายไปหารจะได้เป็น I เท่ากับหกแอมแปร์ B B เรารู้คือ ศูนย์จุดสอง เซตาคือหนึ่งนะครับ อืม ทีนี้เราก็คิดเลข ได้เป็น อืม แป๊บหนึ่งนะครับ F เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง นิวตัน อ่า กอไข่เนี่ยใช้ความรู้ม สี่ นานเท่าไหร่ นานเท่าไหร่คือเวลา อ่า เวลา ระยะทาง อ่ะ เราจะสูตร S เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองนะครับ เพื่อหา เพื่อหาเวลา อ่ะ ตอนแรก อิเล็กตรอน ไม่ใช่สิ อือฮึ โอเค เราแทนสิ่งที่เรารู้ก่อนนะครับ อย่าลืมแปลงหน่วย ศูนย์จุดหนึ่ง ตอนแรกมันน่าจะเคลื่อน น่าจะไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ อันนี้เป็นศูนย์ ชืบ อ่ะ เราจะเหลือแค่ก้อนหลังคือ a t กำลังสองหา a ใช้สูตร F เท่ากับ ma เรารู้แรงไม่รู้ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง เท่ากับ m m คือ ศูนย์จุดยี่สิบ กรัมนะครับ แปลงหน่วย m เราจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง กิโลกรัมนะครับ อ่าฮะ A ทีนี้ก็ย้ายข้างนะครับ เราจะได้ความเร่งคือ หก เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ทีนี้ก็เอาไปแทนในนี้ ได้เป็น หนึ่งส่วนสองที่คูณกับหก ที่กำลังสอง ตัดกัน เหลือสาม ย้ายไปหาร ที่กำลังสอง เราจะตอบเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหารสามได้เท่าไหร่วะ คิดก่อนนะครับ ศูนย์จุดสาม t กำลังสองเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ใส่ square root เข้าไป t เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ วินาที โอเค ข้อสองเนี่ยทำแบบข้อแปดทำแบบข้อหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่เก้า ลวดตัวนำ รู้ความยาวลวด รู้มวล ปลายสปริง และห้อยแขวนอยู่สนามแม่เหล็กสอง ศูนย์จุดสองเทสลา หาทิศ และหาทิศของกระแสนะครับ เพื่อแรงในสปริงเป็นศูนย์ การที่แรงในสปริงเป็นศูนย์เนี่ย <coughs> มันจะต้องมีแรงหักล้างกัน อันนี้มันเป็นแนวดิ่งนะครับ มีแรง เอ็ม จี ถ้ามันเป็นศูนย์มันต้องมีแรงหักล้างคือ F ด้านบนนะครับ เอฟ บี อืม ถ้ามันเป็นศูนย์คือ F ลบ เอ็ม จี จะเท่ากับศูนย์ เราจะรู้ว่า F เท่ากับ เอ็ม จี อืม ทีนี้ครับ เราจะใช้ตัวนี้ F เท่ากับ แอล ไอ บี sin เซตา sin คือเก้าสิบนะครับ F เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ I คือมันให้หานะครับ แล้วก็ B คือ ศูนย์จุดสอง F เราคือ เอ็ม จี อ่า ทีนี้ก็คูณเลขนะครับด้านคูณด้านหลังก่อน ศูนย์จุดแปด I M คือศูนย์คือสิบกรัมนะครับ แปลง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง G คือสิบ เอา ศูนย์จุดศูนย์แปด มาหารนะครับ จะได้เป็น หนึ่งจุดสองสองห้า แอมแปร์ อ่าแต่ในช้อยไม่มีทิศนะครับ ก็ตอบไปเลย ถ้าจะหาทิศนะครับ มันหาได้ เดี๋ยวผมจะบอก อันนี้คือสนามพุ่งเข้าใช่ไหม แรงของเราอยู่ด้านบน ถ้าแรงของเราอยู่ด้านบนคือ กระแสจะไปทางขวานะครับ อ่า โอเคนะครับ กลับไปทวนไอ้พวกพุ่งเข้าพุ่งออกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทวนให้เลยดีกว่า ถ้าพุ่งเข้าเราจะคว่ำมือ พุ่งเข้าคือแบบนี้ พุ่งออกคือแบบนี้ อันนี้เราจะคว่ำมือนะครับ ผมจะระบายตัวไว้ อันนี้คือหงายมือ ถ้ามีประจุเข้าไป คือทิศทางนี้นะครับ ผมจะเป็น I ดีกว่า แรงของเราจะอยู่ด้านบน นิ้วโป้งเราจะเป็นแรงนะครับ นิ้วชี้เราคือกระแส แล้วก็อันนี้ ถ้ากระแสไปด้านนี้ อันนี้เราคือหงายมือนะครับ แรงเราจะตกอยู่ด้านล่างแทน โอเคนะ ทวนทวนก็ได้นะครับ เผื่อลืม ข้อสิบเนี่ย ทำเหมือนข้อด้านบนเลย ผมจะฝากให้ไปทำกันเองนะครับ คลิปเป็นคลิปติวแล้วนะครับ ทำทุกข้อไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่ทัน ข้อสิบเอ็ดเรารู้ความยาวลวด รู้มวล อ่าฮะ รู้กระแส สามารถลอยนิ่งอยู่ในสนามแม่เหล็ก ลอยนิ่งคือแรงบนลบแรงล่างเท่ากับศูนย์นะครับ คือมันสมดุล ถ้าถอดข้อความคือ F ลบ เอ็ม จี เท่ากับศูนย์ F เท่ากับ เอ็ม จี นะครับ ข้อนี้ให้หาขนาดและทิศของสนามแม่เหล็ก อ่า ใช้สูตร F B เท่ากับ L I B sin เซตา อ่าฮะ sin เราคือเก้าสิบองศานะครับ F จะเท่ากับ เปลี่ยน F เป็น เอ็ม จี ก่อนนะครับ ย้ายให้เหลือแต่ B ด้านเดียว ขวางขวา เราจะได้เป็นรูปนี้ครับ ทีนี้ก็แทนค่ามวลเราคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า G คือ สิบ ความยาวลวดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง กระแสคือ ยี่สิบห้า ทีนี้คิดเลขนะครับ อันนี้ได้ หนึ่งร้อย ศูนย์ห้า หารยี่สิบห้า เราจะได้เป็น ศูนย์จุดสอง เทสลานะครับ อ่าฮะ ทิศเนี่ยผมจะหา จะให้หากันเองนะครับ แต่ผมจะเอาวาดรูปมาแล้วกัน วางในทิศเหนือใต้ คือแบบนี้ บริเวณมีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ ทิศตะวันตกตะวันออก ชืบ ชืบ อุ้ย ไม่ใช่สิ เอาเป็นว่าผมจะให้หาทิศกันเองนะครับ ก็สิบสอง จะให้ทำกันเอง สิบสาม ตอนนี้เหลืออีกสองข้อก็จบแล้ว ข้อนี้ความยาวลวดรู้มวล ตัวเครื่องมีสนาม ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดศูนย์แปด เทสลา พุ่งขึ้นแนวดิ่งเมื่อกระแสไฟฟ้าจำนวนหนึ่งแก่ลวด พบว่าเคลื่อนที่จากหยุดไปได้ไกล นี่คือ S นะครับ นี่คือ T จงหากระแส อ่า เขียนสูตรนี้รอไว้เลยก็ได้นะครับ ซีต้าคือ เก้าสิบ อยู่แล้ว ทีนี้ก็แทน แทนค่า R R F ก่อนนะครับ อืม ความยาวลวดคือ ศูนย์จุดสอง กระแสของเราคือไม่รู้ B คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด เทสลา คิดเลขคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่ ศูนย์จุดหนึ่งหก นิว นิวตัน หก ไอ ทีนี้เราก็หาแรงมาก่อนนะครับ เรารู้ S กับรู้ T อ่า จาก F เท่ากับ M A A เราจะหาได้จาก S เท่ากับ U T บวก หนึ่งส่วนสอง A T กำลังสอง ระยะทางเรารู้ โจทย์บอกว่าจากหยุดนิ่ง ความเร็วเริ่มต้นคือศูนย์นะครับ นี่จะหายไปเลย A T T ของเราคือสอง สี่ ตัดกันเป็นสอง เอาสองไปหาร S เท่ากับ หนึ่งจุดหกหารสองนะครับ ได้เป็น ศูนย์จุดแปด ทีนี้ก็แทน ศูนย์จุดแปด ใน F อ่า M คือ ศูนย์จุดศูนย์หก A คือ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด นิวตัน ใช่หรือเปล่าก็เช็คก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ใช่ครับ ทีนี้เราก็แทนแรงในตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก I ย้ายไปหารเราจะได้กระแสคือ สาม แอมแปร์ โอเคนะครับ อ่า ทีนี้ข้อ สิบสี่ ฝากเป็นการบ้านนะครับ โอเค